นี่พี่เขากำลังเล่นเป็ดอยู่ มีแฟนแล้ว แบบว่ารู้กันลับๆแต่ถ้าเกิดเห็นดูนี่คือแบบว่าความลับเปิดเผย <laughs> มันอยู่ที่หนูว่าหนูจะลงหรือไม่ลงอ่ะนะคลิปอะนะ
อืม
<laughs> อัพเพื่อความสนุกของท่านผู้ชมนี่ค่ะ
อันนี้มันดี
อ่ะ ถ้าเกิดไม่อยากให้ความลับเปิดเผยกด
หม่ำบะหมี่
Subscribe เดี๋ยวนี้เลย ขู่กันแบบนี้ขู่แบบกัน ขู่กันแบบงงๆอย่างนี้เลยค่ะ เร็ว ดูสิพี่เขานั่งเล่นเฟซแบบว่าไม่สนใจใครเลย โอ้ยมาเล่นทำไมพาชมบ้าน โอ้ตัว วัดดีจังค่ะ อุ้ยอุ้ยนี่ขโมยขนม
ซื้อได้
เนี่ยที่ทำแป้งโยคีที่เละที่สุดละ ที่วางขนม นี่นะคะที่นี่ ที่ทำสลามนี่ โอ้ยแยะค่ะเยอะแยะ ความลับยิ่งเยอะแยะเนี่ย ไม่ยกคุยอย่างเงี้ยเราจะหมดแล้วล่ะ ไม่เป็นไร ทีวีมันพาชมห้องพี่เฉยๆ มาพาดูหน้ากระจกนี่หน้ากระจกอย่างนี้โคตรเละอ่ะอย่างนี้ มาชมบ้านพี่กัน ข้าวก็เละอย่างแรง นี่ก็คือแมวสุดที่รักนะคะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เฮ้ยแมวไม่เห็นไม่เห็นแมว บ๊ายบาย เละตุ้มเป๊ะ เนี่ยพัดลมไม่ยินถ้าเกิดไม่ได้ยินเพราะพัดลมนี่แหละ สลาม ที่เรารีวิวไป part ก่อนโอเค นี่นะคะเรียนไป อัพให้ตั้งหลายคลิปกำลังใจไม่มีสักตัวโอ๊ย